สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ดวงตาสีม่วงของวิญญาจารย์ชั่วร้ายฉายแววแปลกๆ การโจมตีของเธอน่าจะเป็นการฆ่าได้อย่างง่ายดาย แต่เนื่องจากเป้าหมายของเธอมีความอดทนอย่างคาดไม่ถึง ภารกิจของเธอจึงยากขึ้นเรื่อยๆ ดาบเงาปีศาจของเธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องกลับไปอยู่เคียงข้างเธอ เพื่อปกป้องเธอ มันกลายเป็นหน้าจอแสงสีม่วงเข้ม ซึ่งปิดกั้นการโจมตีของโลหิตที่เก้า ในขณะนี้สามในแปดประตูนรกดูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ในเวลาเดียวกัน มีรัศมีที่สง่างามที่ไม่มีใครเทียบได้ สองสามดวงที่พุ่งเข้าหาวิญญาจารย์ชั่วร้าย เป็นไปตามคาดหมายของเทพโลหิต เสียงที่เย็นชาของเธอไม่มีร่องรอยของอารมณ์ แต่มีน้ำเสียงที่ชั่วร้ายเป็นพิเศษ ร่างสีม่วงเข้มลอยขึ้นจากพื้นทันใดนั้น รอยแตกสีม่วงดำก็เปิดขึ้นกลางอากาศ เมื่อบุคคลนี้กระโดด เธอเหวี่ยงดาบเงาปีศาจอย่างแรง และวงแหวนวิญญาณดวงที่เก้าบนร่างกายของเธอ ก็ส่องสว่าง ท้องฟ้ามืดลง และวิญญาจารย์ชั่วร้ายอีกแปดคน ก็กลายเป็นแสงสีม่วงที่หายไปในรอยแตกทันที หลังจากที่เธอมองดูโลหิตที่เก้าอย่างลึกซึ้ง การจ้องมองของเธอก็หายไปในรอยแตก โลหิตที่เก้าให้ความสำคัญกับเธอเสมอ เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่เมื่อพวกเขาสบตากันในวินาทีสุดท้าย เขาก็มีความรู้สึกแปลกๆ ดวงตาไร้อารมณ์คู่นั้น ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขาแล้ว แต่ทว่า เขาลืมเรื่องนี้ไปในทันที เปลวไฟแห่งชีวิตของเขาลุกโชนแล้ว อาจกล่าวได้ว่าเขาอยู่ในสภาพที่ทรงพลังที่สุดในขณะนี้ แต่ทว่าเปลวไฟแห่งชีวิตนี้ไม่อาจหยุดยั้งได้ เลือดสดเต็มปากถูกบ้วนทิ้งโดยโลหิตที่เก้า เปลวไฟแห่งชีวิตของเขาลุกโชนและสว่างไสวยิ่งขึ้น เขาใส่พลังวิญญาณของเขาเข้าไป ในค่ายกลเทพโลหิต ทำให้มันเสถียรยิ่งขึ้น หลังจากโลหิตที่สี่ลงมา ทุกเทพโลหิตได้รับความเสียหายในรูปแบบใดแบบหนึ่ง แต่ทว่าพวกเขาโชคดีที่ได้รับการสนับสนุนจากเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตอย่างน้อย ก็ไม่มีใครตายระหว่างการซุ่มโจมตีของวิญญาจารย์ชั่วร้าย แม้ว่าค่ายกลเทพโลหิตจะถูกเขย่า แต่ก็ไม่ได้สลายไปในที่สุด แต่ทว่า เปลวไฟแห่งชีวิตของโลหิตที่เก้าไม่สามารถดับได้ในตอนนี้ เนื่องจากเปลวไฟแห่งชีวิตของเขาได้เผาไหม้ถึงขนาดนี้แล้ว มันจะต้องมอดไหม้ไปจนหมดสิ้น มันจะตายก็ต่อเมื่อร่างกายของเขาและแม้กระทั่งจิตวิญญาณของเขาถูกไหม้อย่างสมบูรณ์ น้ำตาสองแถวไหลอาบแก้มของโลหิตที่สอง นี่เป็นลูกชายคนเดียวของเขา ไม่สำคัญว่าเขาจะเข้มงวดกับเขาแค่ไหนในช่วงเวลาปกติ ในฐานะพ่อ เขามองดูลูกชายของเขาเสียชีวิตต่อหน้าเขา และไม่มีอำนาจที่จะทำอะไร ความปวดร้าวที่เขารู้สึกนั้น เกินจะจินตนาการได้ หัวใจของโลหิตที่สองแตกสลายอย่างสมบูรณ์แต่ทว่าสิ่งที่เขาเห็นคือรอยยิ้มที่กระอักเลือดของลูกชาย โลหิตที่เก้าดูเหมือนจะบอกเขาว่า พ่อ ข้าไม่ได้ทำให้ท่านอับอายเลย ข้าไม่ได้ทำให้กองพันเทพโลหิตของเราต้องอับอายแต่อย่างใด แต่ทว่าทั้งหมดนี้ไม่สำคัญสำหรับโลหิตที่สอง ความปรารถนาเดียวของเขาในตอนนี้ คือให้ลูกชายมีชีวิตต่อไป รัศมีของเทพโลหิตอื่นๆไม่เสถียรในขณะนี้ นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโลหิตที่แปดซึ่งอยู่ใกล้โลหิตที่เก้ามากที่สุดตอนนี้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา เธอรู้ว่าโลหิตที่เก้าชอบเธอมาตลอด และติดตามเธอมาตลอด แต่ทว่าความภาคภูมิใจในตัวเองของเธอคอยบอกเขาว่าเธอจะให้โอกาสเขาเมื่อเขาแข็งแกร่งกว่าเธอ โลหิตที่เก้าทำงานอย่างหนัก โลหิตที่แปดที่ไม่เต็มใจที่จะแพ้ ก็ก้าวไปข้างหน้าเช่นกันในท้ายที่สุด เขาไม่สามารถก้าวข้ามฐานการฝึกฝนของเธอได้ แต่ทว่าเมื่อเธอเห็นแสงสว่างแห่งชีวิตของโลหิตที่เก้าที่สว่างไสวที่สุด และใกล้จะสิ้นใจมากขึ้น หัวใจของเทพโลหิตที่แปดก็เต็มไปด้วยความเสียใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เธอเสียใจที่เย่อหยิ่งและไม่ยอมรับเขาเร็วกว่านี้ สายตาของโลหิตที่เก้าเปลี่ยนจากพ่อของเขามาเป็นมองไปที่โลหิตที่แปด แม้ว่าเขาจะกระอักเลือดออกมา แต่รอยยิ้มของเขาก็อบอุ่นขึ้น ไม่มีร่องรอยของความเย่อหยิ่งในอดีตของเขาอีกต่อไป สิ่งที่เหลืออยู่คือสายตาที่รุนแรงแต่อ่อนโยน ความหวังที่เหลืออยู่ของเขาคือการสลักภาพเงาที่อยู่ตรงหน้า เขาให้ลึกลงไปในจิตใจในช่วงเวลาสุดท้ายของเขา เขาอยากจะอวยพรให้เธอโชคดีด้วยความสามารถสุดท้ายของเขา ค่ายกลเทพโลหิตกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในขณะที่การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่แห่งชีวิตและความตายได้เริ่มขึ้นแล้วภายในค่ายกล เสียงระเบิดที่รุนแรงมาพร้อมกับพายุโลหะที่น่าสะพรึงกลัว ในขณะที่มันประทุและสร้างความหายนะภายในเส้นทางสู่ห้วงลึก สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกจำนวนนับไม่ถ้วน ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พลังทำลายล้างของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับเก้านั้น น่ากลัวอย่างแท้จริง มันเกินกว่าความรู้ของสัตว์ในห้วงลึกด้วยซ้ำ แม้ว่าพวกเขาจะเคยเผชิญหน้ากับสุดยอดอาวุธของมนุษย์เมื่อ หกพัน ปีที่แล้ว แต่กองทัพพันธมิตรของมนุษย์ก็ไม่ได้ใช้มันอย่างกว้างขวาง เพราะกลัวว่าจะเกิดความเสียหายตามมา แต่ทว่าไม่มีความเป็นไปได้ที่จะสร้างความเสียหายในเส้นทางสู่ห้วงลึก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับเก้าถูกโยนโดยจางฮวนหยน มันระเบิดและหยุดราชาแห่งห้วงลึกทั้งเจ็ดอย่างรวดเร็วในเส้นทางของพวกเขา เจ้าแห่งจักรพรรดินีแห่งความมืด กางปีกออกด้านหลังซึ่งกลายเป็นม่านแห่งความมืด เธอปกป้องราชาแห่งห้วงลึกอีกหกตนที่อยู่ข้างหลังเธอ ทักษะหมอกมืดแห่งการกลืนกินของเธอถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ เมื่อปะทะกับพายุโลหะที่ป่าเถื่อน เพื่อปกป้องราชาแห่งห้วงลึกอีกหกตน เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทนต่อแรงระเบิดของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับเก้า แม้จะมีพื้นฐานการฝึกฝนของเจ้าแห่งจักรพรรดินีแห่งความมืด ภายใต้ผลกระทบของพลังป่าเถื่อน รัศมีของเธอก็ลดลงอย่างมากเช่นกัน แม้แต่ทักษะหมอกมืดแห่งการกลืนกิน ก็ไม่สามารถดูดซับพลังงานที่ระเบิดได้ ด้วยช่วงเวลาเช่นนี้ จางฮวนหยุนได้มาพบกับถังโอเหรน จางฮวนหยุนลดเสียงของเขาลงและพูดอย่างกระวนกระวายว่า เจ้าดูแลศูนย์กลางให้ดี และไม่ต้องกังวลกับสิ่งอื่นใด ข้าจะจัดการกับเรื่องอื่นๆ ขณะที่เขาพูดเช่นนี้ วงแหวนวิญญาณดวงที่เจ็ดของจางฮวนหยุนก็ส่องสว่าง กระจกเงาที่อยู่ข้างหลังเขาขยายใหญ่ขึ้นทันที มันกลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าร้อยเมตร ในพริบตา ร่างของจางฮวนหยุนดูเหมือนจะสลายไป นี่คือกายแท้กระจกเงา ถังเหรินสูดหายใจเข้าลึกๆ และตะโกนด้วยเสียงทุ้มว่า เอาละพวกเจ้าทุกคนมาช่วยข้าด้วย ด้วยเสียงตะโกนของเขา ลำแสงแยกออกจากร่างของเขา พวกมันเป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืชต่างๆ ที่ติดตามเขามา ตั้งแต่บ่อน้ำหยินหยาง โดยมีดอกทิวลิปเป็นผู้นำ ฐานการฝึกฝนของสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่ยิ่งใหญ่ทั้งหกนั้น อยู่เหนือแสนปีมาช้านาน พวกเขายังได้รับสติปัญญา ตั้งแต่พวกเขาติดตามถังโอเรน พวกเขาได้สัมผัสกับรัศมีของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต และได้รับการหล่อเลี้ยงภายในทะเลแห่งจิตวิญญาณของถังโอเรน แม้ว่าสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่ยิ่งใหญ่ทั้งหกนี้ จะแทบไม่ได้ติดต่อกับถังโอเรน แต่พวกเขาก็รู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง สำหรับการเลือกที่พวกเขาเลือกในตอนนั้น ในตอนแรกเป้าหมายแรกของพวกเขาในการติดตามถังโอเรน เพื่อออกจากบ่อน้ำยินหยางก็เพื่อให้พวกเขาสามารถดูดซับรัศมีของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้มากขึ้น พวกเขาตั้งใจจะสร้างรากฐานของฐานการฝึกฝนของพวกเขาให้มั่นคงซึ่งพวกเขาได้ก่อตัวขึ้นในบ่อน้ำหยินหยางและรอโอกาสที่จะบรรลุความก้าวหน้าอีกครั้ง แต่ทว่าพวกเขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าประโยชน์ที่พวกเขาได้รับจากการอยู่ในร่างกายของทางโอเรนไม่ใช่เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตเพียงอย่างเดียว ความหนาแน่นของรัศมีสายเลือดของถังโอเรนเกินกว่าที่พวกเขารู้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขาสังเกตเห็นด้วยความตกใจว่าทุกครั้งที่ฐานการฝึกฝนของถังโอเรนพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการก่อตัวของแกนมังกรของเขาพลังแก่นแท้ของเลือดที่หนาแน่นจะชำระล้างร่างกายของพวกเขาและสารอาหารที่มอบให้นั้นหนาแน่นกว่าที่พวกเขาได้รับจากบ่อน้ำหยินหยางนี่เป็นสองพลังงานที่แตกต่างกันพลังงานภายในบ่อน้ำหยินหยางเป็นคุณภาพสูงสุดของจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกพลังงานภายในร่างกายของถังเหรนเป็นพลังงานชีวิตที่หนาแน่นที่สุด อิทธิพลของรัศมีสายเลือดของราชามังกรทองที่มีต่อพวกเขาในระยะนี้แข็งแกร่งกว่าตอนที่อยู่ในบ่อน้ำหยินหยางมากนี่เป็นเพราะในแง่หนึ่งพวกเขาไม่ใช่สัตว์วิญญาณบริสุทธิ์อีกต่อไป ด้วยพื้นฐานการฝึกฝนที่ยาวนานกว่าแสนปีพวกเขาสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเลียนแบบสายเลือดของมนุษย์และโครงสร้างของร่างกายมนุษย์ด้วยร่างกายของมนุษย์พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังสวรรค์และโลกของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะเลือกที่จะไม่กลายเป็นมนุษย์แต่นี่เป็นกระบวนการที่พวกเขาต้องผ่านในทางกลับกันส่วนที่ยากที่สุดในการฝึกฝนของพวกเขาคือการเลียนแบบรัศมีสายเลือดรัศมีสายเลือดหนาแน่นของถังโอเรนไหลเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาและหล่อเลี้ยงร่างกายของพวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้รับประโยชน์อย่างมากโดยที่พวกเขาไม่ทันสังเกตและร่างมนุษย์ของพวกเขาก็มีความเสถียรในเบื้องต้น แน่นอนพวกเขาไม่ใช่แค่ดึงพลังงานออกมาใช้เองในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ใช้พลังงานอย่างเงียบๆเช่นกัน พลังทางจิตวิญญาณของถังเหรินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและการสัมผัสถึงการมีอยู่ขององค์ประกอบจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกทุกประเภทกลายเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเขาสิ่งนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่ทรงพลังมากมายในตัวเขา พวกเขาเปิดความสัมพันธ์ของพวกเขากับองค์ประกอบอย่างสมบูรณ์สำหรับถังโอเหรินดังนั้นพลังทางจิตวิญญาณของเขาจึงสามารถตรวจจับแหล่งที่มาขององค์ประกอบเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายเป็นผลให้เขาได้รับการพัฒนาและความเร็วของความก้าวหน้าของพลังทางจิตวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากในเวลาเดียวกันพวกเขาล้วนมีพลังชีวิตที่บริสุทธิ์มากดังนั้นพวกเขาจึงสามารถล้อมรวมพลังชีวิตเข้ากับร่างกายของถังโอเหรินได้อย่างต่อเนื่องและหล่อเลี้ยงมันอย่างเงียบๆอาจกล่าวได้ว่าหลังจากการกรองแล้วรัศมีของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตยิ่งเหมาะสมสำหรับการดูดซับของถังโอเหรินในทางกลับกัน ทุกสิ่งเกิดขึ้นภายใต้อิทธิพลอันเงียบงันของธรรมชาติ แม้ว่าถังเหรินจะไม่ได้ผลาญสมบัติสวรรค์และโลกเมื่อเขาอยู่ที่บ่อน้ำหยินหยาง แต่เขาก็ได้รับประโยชน์สูงสุดตลอดช่วงเวลานี้ ซึ่งส่งผลให้เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาสั้นๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกรบกวน ในขณะนี้ สัตว์วิญญาณประเภทพืชหนึ่งแสนปี ที่ยิ่งใหญ่ทั้งหกปรากฏตัวพร้อมกัน เมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้น รัศมีของพวกเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง พวกเขาทุกคนล้อมรอบด้วยเขตแดนที่สร้างขึ้นตามคุณลักษณะของแต่ละคน ดอกทิวลิปยืนอยู่ตรงหน้าถังโอเหรนพร้อมแสงสีชมพูจางๆ ที่เปล่งออกมาจากร่างของมัน รูปลักษณ์ของเขาทำให้อากาศโดยรอบสดชื่นขึ้นในทันที แม้แต่จางฮวนหยุนก็รู้สึกเหมือนจิตวิญญาณของเขาถูกยกขึ้น เมื่อได้กลิ่นที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ดอกทิวลิปเป็นราชาแห่งสมุนไพรอมตะดังนั้น เขาจึงมีตำแหน่งที่สูงกว่าจักรพรรดิย่านเงินครามของถังโอเรน ในบ่อน้ำยินหยาง เขาสามารถทำให้สมุนไพรอมตะอื่นๆ ยอมรับและจงรักภักดีต่อตัวเขาเองดังนั้น ใครจะจินตนาการถึงสถานะของเขาได้ แม้จะไม่มีความสามารถในการต่อสู้ในทันที แต่ความสามารถเสริมก็เป็นสิ่งที่สมุนไพรอมตะอื่นใด ไม่สามารถเลียนแบบได้ ผลไม้ไฟลุกโชติช่วง ยืนอยู่ด้านซ้ายของถังโอเรน ธาตุไฟของมันผลิบาน ในขณะที่รัศมีสีแดงเจิดจ้าพุ่งไปตามพื้น หญ้าน้ำแข็งป่วยกัก ยืนอยู่ด้านขวาของถังโอเรน รัศมีสีฟ้าของมันแผ่ออกมา พร้อมกับความเย็นอันขมขื่นที่เสียดแทงเข้าไปในกระดูก เห็นได้ชัดว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับธาตุของผลไม้ไฟที่ลุกโชติช่วง แต่ก็รู้สึกเหมือนทั้งคู่กำลังชมเชยกันและกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นปรปักษ์ต่อกัน ในบ่อน้ำหยินหยางแต่ในความเป็นจริง พวกเขาได้ทำความกลมกลืนของหยินหยาง ผ่านบ่อน้ำหยินหยางไปแล้วก่อนหน้านี้ การอยู่ร่วมกันของพวกเขาจะไม่ส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายอ่อนแอลง แต่ในทางกลับกัน ทั้งสองจะส่งเสริมซึ่งกันและกันในวงกว้าง ฟักทองไส้เดือน และไผ่หยกดำ ยืนอยู่ด้านหลังซ้ายและขวาของถังโอเรน ทั้งคู่เปล่งแสงสีเหลืองและสีเขียวแยกจากกัน ในขณะที่น้ำค้างอมตะ ยืนอยู่ด้านหลังถังโอเรน พร้อมรัศมีสีขาวจางๆ ค่อยๆแผ่ออกมาจากร่างของมัน หญ้าสมุนไพรอมตะทั้งหกกำลังรอการมาถึงของศัตรูในแนวต่อสู้ จางฮวนหยุน ผู้ซึ่งได้ผจญภัยลึกเข้าไปในเขตแดน ได้ปลดปล่อยกายแท้กระจกที่สว่างไสวของเขา อดไม่ได้ที่จะจ้องมองด้วยความงุนงง ในขณะที่ฉากนั้นปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาเขา การประเมินของถังโอเหรินสำหรับเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากตรวจสอบความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขาแล้ว และถังโอเหรินก็เกินจินตนาการดั้งเดิมของเขา เขาสรุปได้ว่าการประเมินค่าของเขายังไม่เพียงพอ เนื่องจากถังโอเหรินมีพลังมากกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก นั่นคืออะไร พวกเขาไม่รู้สึกเหมือนมนุษย์ แต่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ เพียงพอที่จะพิสูจน์สถานะของพวกเขา พวกเขาคือสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีที่แท้จริง การเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีในทวีปโต้หลัวในปัจจุบัน เป็นเรื่องยากด้วยซ้ำ เนื่องจากสัตว์วิญญาณสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ นับประสาอะไรกับพวกเขาทั้งหกตัว วงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของถังโอเหรน วงแหวนวิญญาณทั้งหกวงนั้นถูกจัดวางอย่างประณีตด้วยสีดำสี่วง สีเขียวสีทองหนึ่งวง และสีส้มสีทองหนึ่งวง ใช่ แม้ว่าถังโอเหรนจะไม่ได้บอกกล่าว แต่วงแหวนวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็เลื่อนระดับเป็นหนึ่งหมื่นปีแล้ว และตอนนี้มันกลายเป็นสีดำ เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้เข้าไปในแท่นบูชาวิญญาณ แต่วงแหวนวิญญาณของเขายังคงก้าวหน้าภายใต้อิทธิพลความเงียบของสภาพแวดล้อมยิ่งกว่านั้น ราวกับว่าจู่ๆเขาได้สร้างความก้าวหน้าครั้งใหม่ก่อนหน้านี้ ซึ่งควรจะเป็นการหวนกลับที่เกิดขึ้น หลังจากที่เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้ดูดซับเมล็ดพันธุ์แห่งอวกาศ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเหรน ดวงตาของเขาเปล่งแสงที่มองเห็นได้จางๆ ในขณะที่หอกมังกรทองในมือของเขาเปล่งประกายเจิดจ้าในขณะที่เขาชี้มันลงไป ดอกทิวลิปเงยหน้าขึ้น และมองไปทางค่ายกลเทพโลหิตบนท้องฟ้า ทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็แตกเป็นรอยยิ้มขี้เล่น ในขณะที่เขายกมือขึ้น และทำท่ากอดขึ้นไปในอากาศที่เบาบาง ทันใดนั้น แสงเก้าสีที่ปล่อยออกมาจากค่ายกลเทพโลหิตกระพือเบาๆหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบพายุทอร์นาโด ที่ลอยลงมาจากภายใต้การแนะนำของมัน มันคือจิตวิญญาณที่ยืมมา นับภาษาอะไรกับจางฮวนหยุน แม้แต่แกนหลักที่แท้จริง ของค่ายกลเทพโลหิต โลหิตที่หนึ่งก็ตกใจเมื่อเห็นฉากนี้ แม้แต่ในฐานะผู้นำของค่ายกลเทพโลหิต ก็มีเพียงโลหิตที่หนึ่งเท่านั้น ที่สามารถใช้ความสามารถของการยืมจิตวิญญาณท่ามกลางเทพโลหิตทั้งเก้าถึงกระนั้น สิ่งมีชีวิตที่เหมือนจิตวิญญาณของถังโอเหรนสามารถทำได้ในปัจจุบันหรือไม่ ดอกไม้ขนาดใหญ่บานอยู่ด้านหลังของถังโอเหรน มันเป็นรูปแบบที่แท้จริงของร่างกายดอกทิวลิป เปิดใช้งานทักษะดูดซับฟ้าดิน ไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ถังโอเหรนจะต้องใช้การควบคุมดอกทิวลิป เมื่อดอกทิวลิปได้เสร็จสิ้นขั้นตอนการปลดปล่อยทักษะโดยตรงให้เขาแล้ว ในเสี้ยววินาทีนั้น จิตวิญญาณสวรรค์และโลกที่ได้รับพลังจากมิติก็พุ่งเข้าหาถังโอเหรนเหมือนฝูงผึ้ง และในคราวเดียวก็เต็มร่างของเขาจนสุดขอบถังโอเหรนรู้สึกราวกับว่าเขาได้กลายร่างเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบไปแล้วไม่เพียงแค่นั้น แรงดูดที่พุ่งออกมาจากส่วนที่เหลือของทั้งห้าทิศทาง และกระจายออกไปด้านนอกโดยมีร่างกายของเขาเป็นจุดศูนย์กลาง หญ้าสมุนไพรอมตะที่ยิ่งใหญ่ทั้งหกออกแรงพร้อมกันในขณะที่เขตแดนของพวกเขาเปล่งประกายเจิดจ้า รัศมีของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณในชั่วพริบตา เจ้าจักรพรรดินีแห่งความมืดเพิ่งจัดการกับการระเบิดครั้งใหญ่ที่เกิดจากกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับเก้าร่างของเธอลอยขึ้นไปแล้วขณะที่เธอยื่นนิ้วชี้ไปที่ถังโอเรนเบื้องหลังของเธอราชาแห่งห้วงฤกษ์ทั้งหกที่เหลือก็เริ่มปลดปล่อยความสามารถของพวกเขาเช่นกันพวกเขามีเป้าหมายเพียงเป้าหมายเดียวนั่นคือถังอูเรนถึงครานั้นในขณะนี้เองที่เจ้าแห่งจักรพรรดินีแห่งความมืดมองเห็นดวงตาของถังโอเรนดวงตาคู่หนึ่งเปล่งประกายด้วยแสงเก้าสีและแม้แต่เกศสีทองที่ปกคลุมชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำของเขาก็ยังถูกแต้มด้วยชั้นของแสงเก้าสีเจ้าแห่งจักรพรรดินีแห่งความมืดรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างกระแทกเข้าไปในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเธอโดยที่เธอไม่ทันสังเกตรัศมีของเธอหยุดลงชั่วขณะหลังจากนั้นไม่นานเธอมองดูหอกของถังโอเรนพุ่งลงมาจากท้องฟ้าหอกมังกรทองไม่ได้คำรามในครั้งนี้แต่มันเป็นรัศมีที่บริสุทธิ์ที่สุดออกมารัศมีของหอกชี้ไปที่เจ้าแห่งจักรพรรดินีแห่งความมืดหญ้าสมุนไพรอมตะทั้งหกที่ล้อมรอบถังโอเรนร้อนเบ่งบานด้วยแสงพร่างพรายจากร่างกายของพวกเขาทันใดนั้นรัศมีที่ปลดปล่อยออกมาจากความพยายามร่วมกันของพวกเขาสามารถกำบังพรหมยุทธ์กระจกเงาจางฮวนหยุนไว้ด้านหลังของพวกเขาได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ